องค์ชายถือมีดกับนวลนางพลั่วตักดิน ตอนที่สิบเอ็ด คนภูเขาท้าวมหาซวย หากคิดว่าซวยมากแล้ว คนเราจะสามารถซวยต่อได้แค่ไหนน่ะหรือ นั่นก็คงเป็นซวยซ้ำซวยซ้อนซวยซ่อนเงื่อนอย่างสถานการณ์ที่อติรุธกับนรัตกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้กระมัง วันนี้พวกเขาออกมาต้อนรับองค์ชายจักรพงษ์แห่งสิงขร รอนานสองนานตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้น ยืนนานจนเมื่อย นั่งนานจนเหน็บกิน ก้นกบปวดไปหมดแล้ว นานจนรู้สึกว่า แม่งเอ้ย โดนลองของเสียแล้ว คิดดูสิ พวกเขาต้องมายืนรอรับเสด็จบ้าบอจนหัวแดงตัวแดง แต่องค์ชายงี่เง่านั่นยังไม่โผล่มาเลย จะสายอะไรนักหนา เมื่อคืนไม่หลับไม่นอนคั่วหนุ่มคั่วสาวจนเพลินหรือไง ไอ้ห่าเอ้ย นี่มันหาเรื่องกันชัดๆ ไอ้งั่งนั่นลองดีกันแล้ว นรัตย่อมหัวร้อนเป็นพิเศษ นางซึ่งยามนี้ต้องสวมใส่ผ้านุ่งดิ้นทองอย่างประณีต ห่มสบายงดงามวางท่าเรียบร้อยสูงสง่าเป็นพระชายาของเสด็จในกรม ฝืนใจเต็มกลืนจนเหนื่อยแล้ว อย่าลืมว่าตัวจริงของนางเป็นระดับหัวหน้าพรรค เอ้ย หัวหน้าสำนัก ที่ผู้คนต้องยำเกรง นี่กลับให้ระดับนายแม่แน่ที่สุด มายืนคอยเป็นนางงาม นางย่อมต้องโกรธจัดมาก สาบานว่าหากเจอตัว นางจะเอากะลาขอทานไปทุบหัวคนพันนี้ให้บุบ ใช้พลั่วฟาดฝังแม่งลงดินให้เน่าตายทั้งเป็น อืม นี่คือการลองของสินะ ท่าทางมีแผนอะไรอีกแล้ว ทำไมถึงจะทำอะไรเรียบๆง่ายๆกันไม่ได้นะ เออ คนเราเวรกรรมเนาะเวรกรรม อติรุธผู้ตอนนี้ไม่ยืนแล้ว แต่นั่งขัดสมาธิบนตั่งหยิบพัดมานั่งพัดให้ตัวเองอย่างเกียจคร้าน พฤติกรรมของเขาทำเอาพวกข้าราชบริพารชั้นสูงกรีดร้องโวยวาย แน่ละ เนื้อหัวให้มารับเสด็จก็ควรต้องยืนรออย่างให้เกียรติแขกบ้านแขกเมืองสิ แต่อติรุธกลับนั่งนั่งนอนนอนพัดกายเอกเขนกสุขสบายเสียแล้ว โดนนินทาว่านี่มันโคตรจะขาดความอดทนเลยนี่ ทว่าต่อให้จะถูกตักเตือนมองหยามแค่ไหน อติรุธก็หาฟังไม่ เขาไม่ได้อยากรับหน้าที่นี้ ไม่สนใจความดีความชอบทั้งปวง คิดแต่จะรีบกลับไปฝึกเลี้ยงควายเล่นตีไก่ แต่ตอนนี้องค์ชายคนภูเขานั่นยังไม่โผล่หัว จะให้เขามายืนขาแข็งรับเสด็จให้ใครดูกัน ฝ่ายที่เล่นแง่มารยาททรามก่อนก็คือทางนั้นต่างหากแล้ว จะให้เขายืนรองั้นหรือ ตายไปเกิดใหม่สิบชาติก็อย่าได้หวังเลย ทว่า คนระดับองค์ชายจักรพงศ์ผู้ลือชื่อ คงไม่เจตนาให้พวกเขารอจนเมื่อยอย่างเดียวหรอกกระมัง อติรุธรู้สึกว่านี่มันต้องมีแผนอะไรแน่ แล้วอะไรคือแผนล่ะ เป้าหมายขององค์ชายจักรพงศ์คืออะไรกัน เดชาส่งข่าวมาบอกว่า หมอนั่นไปนั่งดื่มชาฝรั่งจีบแหม่มอยู่ที่โรงน้ำชาตรงหัวมุมถนนเจ้าค่ะ ดูเหมือนเจตนาให้ทางนี้ต้องรอ คงคิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าจริงๆนรัตที่ส่งสมาชิกสำนักขอทานของนางไปสืบมาแล้วบอก แม้ไม่ขยับไปไหน แต่หูตานางกว้างไกล เรื่องใดๆในเมืองนี้นางรู้ทั้งสิ้น แต่แม้รู้ หากแต่นางก็ยังไม่เคลื่อนไหว ยังคงส่งสายตามาทางอติรุธอย่างขอความเห็น คลับคล้ายต้องการสื่อว่า พี่ท่านไปเล่นมันเลยไหม ฝ่ายอติรุธก็เข้าใจแจ่มแจ้ง เขาเองก็อยากพูดเหมือนกันว่า เล่นแม่งเลยน้องหญิง เอาให้ตาย แต่ช้าก่อน งานนี้เอาบ้านเอาเมืองเอาหน้าเอาตาเหนือหัวมาเสี่ยง เราจะทำเช่นนั้นย่อมไม่ได้ แม้จะไปเลี้ยงควาย พวกเขาก็ควรได้เลี้ยงอย่างสงบ ไม่ควรให้ตัวเองต้องกลายเป็นปุ๋ยคอกกลางท้องนาเสีย ฮ่า งั้นไปดูลาดเลากันก่อนไหม ดูซิว่าจะมาไม้ไหน สามีเอ่ย งานนี้พวกเขาต้องทำใจเย็นแล้ว ย่อมได้ ข้าจะให้คนมาปลอมตัวเป็นพวกเราแทน แล้วก็จะวางกำลังคุ้มกันให้แน่นหนาขึ้นเจ้าค่ะพี่ท่าน นางคลี่ยิ้มหวาน หากมองจากระยะไกล ผู้คนจะเห็นเป็นภรรยาว่านอนสอนง่าย ที่กำลังบีบนวดให้สามีอย่างนุ่มนวล แต่ใครจะรู้ว่าในขณะที่บีบ นางก็วางแผนโต้กลับศัตรูไปด้วย อย่างที่ว่ากันว่า คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ รู้แต่ไตไม่รู้ไส้รู้พุง แม่หญิงตรงหน้าท่าน อาจเป็นหัวหน้าพรรคกยาจกก็ได้นะจ๊ะ ว่าแล้ว สองผัวเมียก็ทิ้งตัวตายตัวแทนไว้ในขบวนรับเสด็จ จากนั้นแวบไปแปลงร่างเป็นชาวเขาสองสามีคู่เดิม แซงทำทีเป็นหัวร่อต่อกระซิก พากันเดินเข้าไปในโรงน้ำชา และตอนนั้นเอง ทันใดนั้นดวงตาของอติรุธ ก็ประสานศพในตากับพ่อหนุ่มกล้ามใหญ่โคตรหล่อเลิศที่นั่งล้อมหน้าล้อมหลังด้วยเหล่าผู้ติดตามทั้งชายหญิง ทั้งยังมีแหม่มผมทองตาฟ้าคนสวยนั่งอยู่ข้างๆ ไม่ต้องดูรูป แค่นี้ก็โคตรชัดแล้วว่าไอ้เวรนั่นเป็นใคร ไอ้นี่แหละวายร้าย องค์ชายจักรพงศ์ สองผัวเมียย่อมคอมเมนต์ฝ่ายตรงข้ามหนักมาก แต่ฝ่ายตรงข้ามนี่สิ ครั้นพอเห็นอติรุธก็จ้องตาค้างไม่วางตาส่งสายตาประหลาด พลางโบกมือหย่อยๆ อติรุธไม่รู้ว่าโบกทำซากอะไร แต่ที่แน่ๆฝ่ายนรัตกลับรีบดึงแขนสามีตัวเองรั้งให้ไปนั่งที่โต๊ะที่ว่างอีกฝั่งแทน เขาโบกมือให้ข้าหรือ ผัวคนซื่อเอ่ยพลางคิดว่าจะโบกทำซากอะไร ไม่ได้โบกให้ข้าแล้วกันนรัตตอบเสียงแข็งมากจนอติรุธสะดุ้ง เขากำลังคิดว่านางโกรธเรื่องอะไรกัน ครั้นพอพวกเขาสั่งชาฝรั่งมาจิบได้ครู่เดียว สาวแหม่มที่นั่งอยู่กับจักรพงศ์ก็ร้องโวยวายนิดๆครั้นมองกลับไป แต่คนภูเขานั่นก็เดินสาวเท้ามาทางสองผัวเมียแล้ว ไงพ่อหนุ่มทั้งสอง ให้ข้าเลี้ยงชาฝรั่งสักกาไหมเห็นคนแถวนี้เขาบอกว่าพวกเจ้าลงเขามาดื่มชากันนี่นา ไอ้หนุ่มหน้าตาดี ซึ่งแน่แล้วว่านี่คือจักรพงศ์เอ่ยพลางยิ้มชะม้อยชายตาให้ อติรุธเห็นแล้วก็ชักสีหน้าทันที เขากำลังคิดว่าหรือหมอนี่คิดจะมาเกี้ยวเมียของเขา ไม่ต้อง ข้ามีเงินจ่ายไปอยู่กับแหม่มของท่านเถอะ อติรุธบอกอย่างเฉียบขาดพลางกุมมือนรัตมั่นแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของว่านี่เมียของเขานะ อย่าได้สะเอะมายุ่ง ฝ่ายจักรพงศ์ มองไปที่มือของอติรุธที่กุมอยู่บนมือของนรัต ย่อมชักสีหน้านิดๆแต่ก็กลับมายิ้มหวานละมุนในทันทียิ่งยิ้ม งานนี้กลับเป็นนรัตที่รู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลมากขึ้นมากขึ้น อืมข้ารู้ว่าท่านมีเงินจ่ายแต่นี่เป็นการขอเป็นสหายอย่างไรเล่าข้าเพิ่งเดินทางมาศรีชัยยะเป็นครั้งแรกก็อยากจะคบหาสหายหลายๆคนข้ายังไม่มีสหายเป็นชาวเขาเลยนะและอยากจะขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไง ว่าพลางถือวิสาสะนั่งลงข้างๆอติรุธ งานนี้กลายเป็นนรัตที่มองฝ่ายตรงข้ามตาเขียว นางกำลังคิดว่า ไอ้ห่านี่ คิดจะทำอะไรสามีนางนะ ถอยออกไปนะ นี่พี่ชาย มีคนเคยบอกหรือไม่ว่าคนเราทำอะไรควรมียางอาย มาบ้านเมืองคนอื่นก็ควรสำรวมนะ นรัตผู้อยู่ในสภาพหนุ่มน้อยหน้าตาอ่อนวัยเอ่ย พลางรินชาฝรั่งให้จักรพงษ์นางยิ้ม แต่ยิ้มอย่างเยียบเย็นถึงกระดูกทีเดียว แน่ล่ะ นี่คือไอ้เวรที่ปล่อยให้ผัวนางยืนรอจนเหนื่อย แถมตอนนี้ยังจะมาก้อร่อก้อติกอีก ช่างไร้สามัญสำนึกชิบหาย น้องชาย คนเราทำอะไรนะต้องเริ่มต้นที่ความจริงใจแล้วก็เปิดเผยนะ ข้าเปิดเผยสิ นี่ถึงเป็นเรื่องดี จักรพงษ์เอ่ย เขาไม่รับชามาจิบ แต่กลับเจตนาเททิ้งลงพื้น เอาเข้าจริง เขารู้สึกไม่ถูกโฉลกกับไอ้หนุ่มหน้าอ่อนนี่มาก เพราะอะไรกัน เขาเองก็ไม่รู้ เปิดเผยกับหน้าด้านเป็นคนละความหมายเหมือนชาไงล่ะพี่ชาย หากทิ้งใบชาค้างเติ่งนานไปมันก็จะเสียรสชาติและกลายเป็นยาพิษนะ และแน่นอนว่ายาพิษน่ะ มันฆ่าคนได้นะพี่ชาย แม่หญิงเอ่ยตาเขียวปึด <laughs> งั้นคงต้องบอกว่าจงเก็บชาของเจ้าไว้ดื่มเองเถิดน้องชาย พูดให้ตรงกว่านี้ก็คือ ใครจะไปแดกชาโสโครกของเองกัน วินาทีนั้น อติรุธคลับคล้ายเห็นสายฟ้าฟาดเปรี้ยงสนั่นหวั่นไหวลงกลางโต๊ะ เขายังงงอยู่เลยว่าตกลงนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆเมียเขากับไอ้หนุ่มนี่ถึงพูดจากำกวมเปิดศึกอย่างไรชอบกลล่ะ อนิจจา คนบางคนฉลาดมาทุกเรื่อง แต่ก็อาจตกม้าตายกับเรื่องง่ายๆแค่ปลายขี้จมูกได้ ก่อนที่นรัตจะเปิดศึกฟาดบาทากับจักรพงษ์ ในตอนนั้น ปรากฏว่าจู่ๆก็เกิดเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากหน้าร้าน จับใจความได้ว่า จู่ๆก็มีคนร้ายบุกเข้าโจมตีขบวนรับเสด็จที่ตั้งแถวรออยู่ ตอนนี้กำลังปะทะกันรุนแรงมาก โอ้โอ ดูเหมือนแคว้นศรีชัยยะจะขาดความรอบคอบระมัดระวังนะเนี่ย จักรพงศ์พูดเอ้อระเหยลอยชายพลางมองไปยังทิศทางที่เกิดเรื่อง ไม่ต้องคิดมากแล้ว วินาทีนี้สองผัวเมียกัดฟันกรอดรู้แน่แก่ใจ ไอ้ห่านี่แหละตัวก่อเรื่องแน่ๆ และเอ็งนี่แหละคือ ไอ้ท้าวมหาซวย จบตอนที่สิบเอ็ด พบกับตอนที่สิบสองในชื่อว่า ผู้มาเยือนสะเทือนฟ้าดิน ในเร็วๆนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ